วันนี้เรามา ร้านคาเฟ่สไตล์สวนครับย่านนนทบุรีดูบรรยากาศ อย่างกับอยู่แถวแบบเขาใหญ่นะ นี่นนทบุรีครับ ชื่อคาเฟ่สวนกู ก็จะเปิดสิบโมงครับ วันนี้วันเสาร์ เสาร์อาทิตย์เปิดแน่นอน เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูข้างในครับ กับบรรยากาศ จะสไตล์แบบ นั่งเป็นซุ้มก็ได้ หรือว่าจะเดิน ไปดูเข้าไปในอีกเลย นี่เรามาแต่เช้าเลย ก็จะเป็นซุ้มๆครับบรรยากาศสไตล์สวนท้องร่อง ก็ มาได้ครับปีสองพันยี่สิบสองยัง เปิดให้ทำการปกติอยู่ยังไม่เอา ก็ใครที่ ชอบบรรยากาศสวนๆไม่ไกลเมืองนนท์ก็มาได้ครับ อาหารสุดกูเดี๋ยว สั่งอาหารดูเดี๋ยวมาดูว่าอาหาร หน้าตาเป็นไงน่าทานแค่ไหน แต่อาหารก็ ราคาโอเคอยู่นะ แล้วก็สั่งอาหารผ่าน ไลน์ Application ใช้ได้เลย มีสลัดเรียกว่าสลัดอะไรนะ สลัดปูอัด สลัด